เอ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร โอ้ยเดี๋ยวพี่พาไปซื้อก็ได้กลับมากลับมากลับมาแถวกลับมากลับกลับมา
เป็นเรื่องแล้วทุกคนแพรวบอกว่าจะไม่ยอมคุยกับพุทธนะ
จนกว่าจะได้กิน
โมจิครีมชีส
โอ้ยแล้วจะไปทันไหมเนี่ย
วันนี้พุทธต้องไปตามหาโมจิครีมชีสเจ้าดังใน TikTok เขาลือว่าอร่อยมากยอดขายวันละเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่
ถอดออกได้ไหมคะ เดี๋ยวรปภเขาเรียก
แบบนี้ต้องไปพิสูจน์กันแล้วทุกคน มันอยู่ตรงไหนวะแพรวคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวพุทธเลยคือทำไมคนมาต่อคิวเยอะขนาดนี้ส่องช่วยกันซิทุกคนมันมีไส้อะไรกันบ้าง ที่สังเกตเห็นคือมีครีมชีสอยู่สามรสพุทธกับแพรวตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หรือ original
แพลวก็เลยจัดทุกรสรวมกันอยู่ในก้อนเดียวเลยทุกคน และยังสั่งเพิ่ม on top ด้วย Nutella และบราวนี่โมจิครีมชีสของแพลวก้อนนี้อยู่ที่ราคา สอง ใบแดง คำแรกจัดไปกับครีมชีสบลูเบอรี่ บอกเลยนะแพลวอยากจะตบโต๊ะลงไปหนึ่งฉาก
ตามต่อด้วยครีมชีสสตรอเบอรี่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไงสมคำล่ำลือหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะ
มันไม่ใช่แค่อร่อยธรรมดานะ แต่มันอร่อยมาก อยากให้พุทธกับแพรไปตามหาอะไรเพิ่มอีกคอมเมนต์มา